โอเคเริ่มได้เนาะ
ว้าว
โอเคอ่ะไปนะคะ
ครับ <coughs>
โอเคค่ะอ่ะเฟิร์สก็ ขอถามก็
ได้เลยครับ
ครับ
เฟิร์สข้าวตังคะวันนี้มาร่วมงาน vivo เป็นยังไงบ้างคะเสียงกรี๊ดถล่มทลายมาก
ครับ โอ้เป็นเกียรติมากครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสองคนเคยร่วมงานกับ vivo มาอยู่แล้วครับแต่ว่าน่าจะ
ครับ
ประมาณ
สักพักใหญ่ๆแล้ว
สักพักใหญ่ๆได้แล้วครับใช่ๆก็รู้สึกดีใจครับที่
ครับ
vivo นึกถึงเรา
ใช่ครับ
อีกครั้งนะครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าได้มาเจอทุกคนได้มาเจอพี่ๆทีมงานที่ vivo แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากที่นี่เยอะมากเลยครับขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้กำลังใจกันครับ
ครับ ครับใช่
อ่ะเป็นตัว vivo เนาะเมื่อกี้ฟีเจอร์ต่างๆเป็นไงบ้างคะเราชอบอะไรบ้างนะ
ครับ ชอบกล้อง ชอบกล้องครับเพราะว่าเวลาถ่ายรูปสวยครับ
อ่า
ครับเหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับแล้ว
เหมือนกับเฟิร์สเลยแล้วก็ ความแรงของเขาอะครับใช่
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบโปรเลยด้วย
ชอบเอาไว้เล่นเกม
ใช่ครับจริงๆนอกจากชอบกล้องชอบเรื่องการเล่นเกมแล้วก็ชอบคุณด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ อาไปเลยเอาเลย
โดนหนึ่งดอก
แพรวๆอีกครับ
ครับ
แล้วคือรุ่นนี้ก็คือ body คือบางแล้วแบบว่าสวยมากทุกสีเลยอะไรเงี้ย
พกพาสะดวกด้วย
เป็นไงของเรานี่คือชอบสีไหนกันบ้างเพราะสวยทุกสี
เพราะเราชอบสีเขาเรียกว่าสีชมพูป่ะนะที่ตั้งถือที่ตั้ง
เออน่ารัก
ใช่ครับใช่ๆน่ารักครับ
ใช่ของผมชอบสีเดียวกัน
ก็คือต้องใช้คู่กัน
ได้ครับจะใช้คู่กันหรือจะแยกกันใช้ก็ได้ไม่ติดเลยครับแต่ว่าถ้าทุกคนยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ
อ่า
<chuckles>
เขาประกาศด้วยราคาก็คือน่ารักด้วยชวนหน่อยชวนแฟนๆหน่อยนะให้แบบว่ารอ
ครับ ครับก็ฝากน้อง vivo รุ่นใหม่ไปด้วยนะครับเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ไปใช้เนี่ยจะสามารถแบบสร้างประสบการณ์ดีๆในชีวิตได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือจะเป็นการเล่นเกมก็ตามครับ
ครับ ครับผมครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็คือแฟนๆรอดูรูปรัวๆกันได้เลยจาก
ใช่ครับใช่
ข้าวตัง
เดี๋ยวเย็นนี้ลงรูปเลยแล้วกัน
เออ
ยอเย็น
ครับ
อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เราสองคน
ครับก็กำลังถ่ายทำละครครับซีรีส์ครับ The Heart Killer ครับ เขาจ้างให้ผมไปจีบนักฆ่า
ครับ
ก็มีน้องจุงน้องดังด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบกลางๆแล้วที่ถ่ายไปใช่ครับก็สนุกครับ
11ละ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ากำลังเข้าเส้น
กำลังเข้าเส้น
อืม
กำลังเข้าเส้นครับ
ครับ
เออใกล้หรือยังคะใกล้ใกล้ถ่ายทำเสร็จหรือยัง
<laughs>
ตอนนี้น่าจะเกือบครึ่งทางแล้วครับก็คาดว่าน่าจะได้รับชมภายในปีนี้แหละ
ปีนี้เลยเหรอ
คาดว่าน่าจะปีนี้
อ๋อ
ครับคิดว่านะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ผิดพลาดใช่ครับ
ใช่ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมว่าคือแบบว่าเราเล่นเป็นอะไรยังไงเรื่องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โหเราเล่นเป็นคนน่ารักครับ
เออ
เออ
ว้าว
ฟังกันอยู่หรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ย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 เอาดี
ส่วน ส่วนนี้ได้เป็นสุดหล่อ
เออ
เออสุดหล่อ
ๆครับ
อ่า
ครับ
ก็จริงๆถ้า spoil คร่าวๆเนี่ยจริงๆ หน้าหนังอะทุกคนอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นแบบมีความ comedy อยู่เพราะว่าอาจจะมีความจริงจังครับแต่ว่าในเรื่องนี้จริงๆต้องบอกทุกคนว่ามีความ comedy จริงๆเพราะว่าจากที่เราได้ไปถ่ายมา12-13คิวเนี่ยมันมีเส้นของ
ครับ
comedy จริงๆเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็จะสามารถสนุกไปกับเราได้ครับ
ครับใช่ครับเขาตัวหนาขึ้นเยอะเลยครับเพื่อถ่ายทำเรื่องนี้
อุ้ย
ใช่
เตรียมอะไรหรือเปล่าคะตัวหนาเพื่อแต่ทำเรื่องนี้ก็เตรียม อะไรหรือเปล่าเรื่องนี้จะมีโชว์อะไรหรือเปล่า
จริงๆ โอ้ยก็สุดๆเลยครับเพราะว่าเราคือในเรื่องเนี่ยเราเป็นคนสักไงครับสักทั้งตัว
สุด
อ่าอ่า
เลยครับแล้วก็จริงๆก่อนเริ่มเรื่องนี้พี่โจบอกว่าอยากให้เราเพิ่มน้ำหนัก ทีนี้เราก็เลยพยายามเข้าฟิตเนสพยายามทานเยอะๆเพื่อเพิ่มน้ำหนักครับ
ได้ดังใจหรือยังคะ
จริงๆตอนนี้ ขึ้นมาได้ดังใจแล้วครับแต่ว่าอยากจะ lean อีกนิดนึงครับหมายถึงว่าตอนแรกเรามุ่งไปที่การเพิ่มน้ำหนักครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาแล้วเราอยาก
ก็ต้องมา
lean ลงไปอีกนิดนึงครับ
ก็เรียกว่าเดี๋ยวรอดูโฉมอีกโฉมหนึ่งแน่นอน
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
transform แน่นอน
ใช่เพื่อนอย่าว่าแต่ผมที่เปลี่ยนไปเพื่อนผมนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างดีเหมือนกัน
ยังไงคะ นอกจากน่ารักแล้วยังไงอีกคะ
ไหนไหนคุณบรรยายสรรพคุณ
สรรพคุณของคุณไพศาล
บรรยาย <laughs> บรรยายสรรพคุณ
<laughs> คุณปัญญาปะเนี่ย <laughs> ช่วยให้จิตใจรื่นรมครับเวลาเจอหน้าไพศาลในซีนแล้วโอ๊ยอดที่จะยิ้มไม่ได้
<laughs> เออ เออ
แล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเราครับเรื่อง body นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีการซุ่มไปฟิตเนสเหมือนกันเขาต่าง
เอ้ยไม่ธรรมดาแล้ว
body เขาเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคุณชมแต่ผมต้องชมคุณเหมือนกันเรื่องนี้
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างขึ้นกับคุณมากทั้งทรงผมทั้งเรื่อง body ครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมาส่งผลให้กับการถ่ายทำที่ดีขึ้น
ครับยังไงก็อยากฝากคนติดตามครับเพราะว่า character เนี่ยก็จะต่างจากเรื่องที่ผ่านๆมาพอสมควรครับใช่
ครับ
แต่แล้วต่างขนาดนี้ยังมีแบบว่ามีดราม่าด้วยไหมของเรามันเรื่องนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเออก็ตาม
จริงๆ part ดราม่าอาจจะไม่
ครับ
อันนี้คิดเอาเองนะครับ
อืมครับ
น่าจะไม่หนักเท่าที่ผ่านๆมาแต่เนื้อเรื่องก็ยังจะเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าถามพี่โจตลอดว่าพี่โจครับซีนนี้ต้องร้องไห้ไหมโจบอกไม่เอาไม่เอา
ห้ามร้อง
เหมือนพร้อมร้องอ่ะเขาฟังเหมือนพร้อมร้องอ่ะ1
อย่าร้องอย่าร้อง
2 3ก็ขึ้นมาเลยเออ้
โอ
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
เราตกร่องดราม่าง่ายครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วมันมีแบบว่าส่วนที่แบบพลิกจากเขาตังไปมากน้อยแค่ไหน
ครับอุ้ยเยอะมากครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าอะไรอ่ะเราทำความเข้าใจตัวละครอยู่พอสมควรครับแบบใช้เวลาพอสมควร
ครับ อืม
ใช่ฮะก็ โหถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็พลิกอยู่ใช่ไหมพลิกอยู่
ใช่ครับใช่ใช่ก็พลิกอยู่ใช่ครับ
แสดงว่าคือใครรอดูนี่คือห้ามพลาดเลยอันนี้แน่นอนที่สุด
บอกได้เลยว่า ห้ามพลาด เพราะจริงๆเขาตังเคยคุยกับผมนะครับช่วงต้นว่าแบบ character นี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าด้วยความที่พอมันไกลมากเขาไม่รู้ว่าจะ turn ออกมายังไงดีแต่เพราะว่าได้เวิร์กช็อปได้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพมากขึ้นซึ่งผมว่าไบซันเวอร์ชันที่เข้าตังเล่นออกมาเป็นเวอร์ชันที่ น่าสนใจจริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
และในเรื่องก็จะมีจุงดัง
ใช
ใช่
ด้วยเป็นยังไง
่
ครับใช่
บ้างคะสองแบบ
อุ้ย
น่ารักน่ารัก
สอง อย่างจุงเนี่ยเป็นพี่ชายเขาตังในเรื่องครับคนนั้นก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมาดที่นิ่งแล้วก็มีความดุ
ครับ ครับ
ตามภาษาพี่ชาย
ครับ
แต่คุณก็คืออายุน้อยกว่าก็
ใช่ครับ ใช่ใช่ในชีวิตจริงใช่ไหมครับใช่ครับจุงอยู่น้อยกว่าใช่ครับส่วนของดังดังเป็นเพื่อนเปิด
ครับ ส่วน ดังนี่คือ
ในเรื่อง
ทุกครั้งที่ดังเข้ามาเฟิร์สจะ อดยิ้มไม่ได้เพราะว่า character ที่ดังเล่นอ่ะเฟิร์สรู้สึกว่าเป็น character ที่น่ารักแล้วก็เป็น character ที่ดีมากๆแล้วบวกกับดังที่เล่นออกมาส่งมากๆครับทุกครั้งที่เข้า scene กับดังอะมันจะมีมวลของรอยยิ้มมวลของความสุขที่เกิดขึ้นครับจริงๆอยากให้ทุกคนรอดูจริงๆนะทุกครั้งที่ดังออกมามันจะมีสีสันมากๆครับ
ครับใช่ครับใช่
แสดงว่าอดใจรออีกนิดเดียวปีนี้แน่นอนเจอกัน
ใช่
ครับ
แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยรู้ด้วย
เหมือนเราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มาเจอแฟนๆสักพักหนึ่งแล้วไหมหรือ
<laughs>
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมแฟนๆแบบโอ้โหกรี๊ดสุดๆมากเป็นยังไงบ้างมาเจอกันวันนี้
โอ้ใช่ครับ โอ้ยเรียกว่าหายคิดถึงเนอะก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่มารอเพราะว่าจริงๆแล้วอุ้ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งประกาศมาได้แบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่มาหากันนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับขอบคุณนะครับคิดถึงกันใช่ไหมล่ะ
มาให้กำลังใจ เออคิดถึงเหมือนกัน
เราก็คิดถึงเหมือนกัน ดีใจนะที่ได้เจอเธอ
เออ
นะครับ
เอาแหละ
แล้วนอกจากนี้เดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันอีกในอีเวนต์ไหนๆอีกไหม
เท่าที่ประกาศไปแล้วตอนนี้จะมีเป็นแฟนมีตที่ไทเปครับ
ครับใช่ครับใช่
ก็ซึ่งจะตรงกับวันเกิดของข้าวตังเลย
ครับผมใช่ใช่ก็อาจจะไปร่วมฉลองวันเกิดกันตรงนู้น
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าอย่างไรก็ต้องมีเตรียมของขวัญไปเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
จริงๆก็แอบมียับยับแล้วครับว่าอยากได้อะไรไหม
โฉนดที่ดิน
เออ
นี่อ่ะหนึ่งแล้วโฉนดที่ดิน
เอาแต่โฉนดเหรอ
ต้องจะโฉนดเหรอ
เอาโฉนดอย่างเดียวที่ดิน
หืม
โฉนดแบบจริงๆหรือว่าแบบซีหรอก
เอาโฉนดชื่อเราไง
โอ้โห
เออได้ไหมได้ไหม
ก็เลยถามว่ามีอย่างอื่นที่อยากได้ไหม
<laughs>
ก็เลยตอบว่า
ครับจริงๆเฟิร์สก็อยากได้ที่ดินเหมือนกันเขาก็เลยว่าเดี๋ยวช่วยซื้อ1ตารางเมตร
อืม
อือ เออ
<laughs> เดี๋ยวช่วย
อืม ก็ อ่ะ เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเรื่องของขวัญเดี๋ยวผมค่อยๆแยกเพราะว่าอีกสักพักนึงเลยกว่าจะถึงวันเกิดคุณ
<laughs> เออ ครับ ใช่จริงๆก็อยากทั้งเฟิร์สทั้งข้าวตังจริงๆก็ใกล้วันเกิดเฟิร์สแล้วเหมือนกันฮะ
ครับ
จริงๆก็อยากเวลาให้อะไรก็อยากจะให้ของที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะผมว่าอาจจะอยากเปลี่ยนรถใหม่พอดี
เออมีแต่ของหนักๆอะคู่เนี้ย <laughs> มีแต่ของหนักๆอะ
อืม <laughs> เพื่อนแท้ที่จริงใจ
<laughs> จริงใจจริงครับผม
แต่ว่าก็คือนอกจากถามเขาแล้วเราก็มีแบบในใจไหมว่าเราเตรียมจะให้อะไร
อืมเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้เขาเน้นไปที่การทำบ้าน ในใจผมเนี่ยอยากจะซื้อของที่เกี่ยวกับบ้านให้เขาแต่ว่าอยากจะหาอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกชอบจริงๆแล้วก็ได้ใช้ทุกวันครับอย่างกระเป๋าตังค์ปีที่แล้วผมเห็นนะว่าคุณก็ยังใช้มาจนถึงวันเนี้ย
ใช้ผมใช้ถึงทุกวันนี้
ผมรู้สึกคุ้มค่ามากกระเป๋าตังค์ใบนั้นอ่ะ
จริงจริงก็จริงนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูละกันเดี๋ยวให้แฟนรอส่องได้โอเคอ้าวฝากค่ะให้แฟนๆแบบว่ามารอติดตามเนอะเราสองคน
ได้ครับ ครับ ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับทั้ง
ใช่ครับ
The Heart Killer นะครับทั้งแฟนมีตต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็
ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับและที่สำคัญฝาก vivo ไว้ด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วครับฝาก vivo ด้วยครับเพราะถ้าไม่มี
ครับผม
vivo วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะไม่ได้เจอกับทุกคนนะครับ
<laughs> ครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
เหมือนไม่เจอเฟิร์สนานแต่นี้มุกเยอะมาก
character ครับ
เขาแพรวๆขึ้นแพรวๆขึ้นสุด
คือในเรื่องต้องได้เป็นผู้ชายแบบเจ้าเสน่ห์ครับ
เอ
ๆครับ
ก็จริงๆก็มีข้าวตังสอนมาบ้าง
อ เออได้ไหมได้ไหมเขามาแบบนี้ได้ไหมเจ้าเสน่ห์ไหม
ได้จริง จริงบอกเขานะ
บอกเลย
เขาเล่นไม่หยุดเลยในกองอ่ะ
คนที่เล่นไม่หยุดอะคุณ
<laughs>
<laughs> ครับ
สองคนขอตรงกลางนะคะ ขออันนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ครับ
ครับ ครับ เอาของนิ่งกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ตรงไหน อ๋อ ครับ
เก็บมาข้างล่างนะ
ครับ